วันนี้เฟิร์นจะต่อขนตาทรงอนิเมะนะคะ เฟิร์นเลือกใช้กาวของ Bohktoh ค่ะ ก็จะมี สอง สูตรนะคะ Ultra กับ Extra ค่ะ Ultra นะคะจะแห้งเร็วนะคะ ครึ่งถึง หนึ่ง วิค่ะ ส่วน Extra นะคะจะแห้ง หนึ่งถึงสอง วิค่ะ เฟิร์นทำงานเร็วเฟิร์นก็จะเลือกใช้สูตร Ultra นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เฟิร์นก็จะล้างขนตาให้ลูกค้า แล้วก็เก็บขนตาล่างและออกแบบทรงต่อขนตาให้ลูกค้าค่ะ หลังจากนั้นก็จะหยดกาวเตรียมขนตาเสร็จแล้วเฟิร์นก็เริ่มในการต่อเลยค่ะ การต่อเทคนิคอนิเมะนะคะเขาก็จะใช้เทคนิคการจับช่อหุบหรือว่าช่อ wet look นั่นเองโดยการวาง mapping นะคะ มี spike แล้วก็ base นะคะชอบกาวของ
เฟิร์น
Bohktoh มากๆค่ะ เป็นกาวที่เข้ามือ ถ้าเราเลือกใช้กาวดีแล้วนะคะ จะทำให้เราทำงานได้ง่ายนะคะ เวลาที่จุ่มกาวปุ๊บ แล้วนำมาวางบนขนตานะคะ ติดปุ๊บทันทีเลยค่ะ ที่สำคัญกลิ่นไม่ฉุนแล้วก็ไม่แสบตาด้วยค่ะ
และตัวกาวมีเลขที่จดแจ้งปลอดภัยและกังวลตอบโจทย์แน่นอน
เฟิร์นขอแนะนำกาว Bohktoh นะคะสำหรับใครที่เป็นช่างต่อขนตานี่ต้องลองค่ะ กาว Bohktoh ก็จะมี สอง สูตรนะคะ อย่าลืมเลือกใช้กาวที่เข้ากับมือเรา แล้วก็กาวที่เข้ากับอุณหภูมิความชื้นของร้านด้วยนะคะ เพราะจะทำให้กาวทำงานได้ดีและติดทนมากขึ้นค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ โดยทางออนไลน์ค่ะ โดย search คำว่า Bohktoh นะคะ หรือกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ